สวัสดีค่ะทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการชั่งสงสัย ที่จะพาคุณไปไขข้อข้องใจในเรื่องราวรอบตัวเรา วันนี้ฝนมีเรื่องที่ใกล้ตัวเรามากๆเลยค่ะ โดยเฉพาะในช่วงฤดูฝนแบบนี้ นั่นก็คือทำไมตากฝนแล้วไม่สบาย เวลาเราตากฝนที่ไร คุณพ่อคุณแม่มักจะเตือนเสมอว่า เดี๋ยวจะไม่สบายเป็นไข้ได้ แต่เคยสงสัยไหมคะว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้น เป็นเพราะน้ำฝนสกปรกหรือเปล่า หรือมีเหตุผลทางวิทยาศาสตร์ซ่อนอยู่ วันนี้เราจะมาหาคำตอบกันค่ะ ความเข้าใจผิด น้ำฝนไม่ใช่สาเหตุโดยตรง หลายคนอาจจะคิดว่าที่ตากฝนแล้วไม่สบาย เป็นเพราะน้ำฝนสกปรกเต็มไปด้วยเชื้อโรคใช่ไหมคะ แต่จริงๆ แล้ว น้ำฝนที่ตกลงมานั้นมีความสะอาดพอสมควรค่ะ เพราะเกิดจากการระเหยของน้ำในแหล่งต่างๆ แล้วควบแน่นเป็นหยดน้ำในก้อนเมฆ อย่างไรก็ตาม น้ำฝนอาจจะชะล้างฝุ่นละอองหรือมลพิษในอากาศลงมาบ้าง แต่ก็ไม่ได้เป็นตัวการหลักที่ทำให้เราป่วยโดยตรงค่ะ แล้วถ้าอย่างนั้นอะไรคือสาเหตุที่แท้จริงกันล่ะ สาเหตุที่แท้จริง อุณหภูมิร่างกายที่ลดลง สาเหตุหลักที่ทำให้เราไม่สบายเมื่อตากฝน ก็คืออุณหภูมิของร่างกายที่ลดต่ำลงอย่างรวดเร็วค่ะ หนึ่ง การสูญเสียความร้อนจากร่างกาย น้ำฝนที่ตกลงมา ส่วนใหญ่จะมีอุณหภูมิต่ำกว่าอุณหภูมิร่างกายปกติของเราที่ประมาณ สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส เมื่อน้ำฝนสัมผัสกับผิวหนังของเรา ร่างกายจะเกิดกระบวนการการระเหย และการนำความร้อนเพื่อรักษาสมดุลของอุณหภูมิ การระเหย น้ำฝนที่เปียกอยู่บนผิวหนังและเสื้อผ้าจะระเหยกลายเป็นไอ ซึ่งกระบวนการนี้จะดึงเอาความร้อนจำนวนมากจากร่างกายเราออกไปอย่างรวดเร็ว ลองสังเกตดูนะคะ เวลาเปียกฝนเราจะรู้สึกหนาวกว่าตอนอากาศเย็นธรรมดา นั่นก็เพราะร่างกายเรากำลังสูญเสียความร้อนไปอย่างรวดเร็วนี่แหละค่ะ การนำความร้อน น้ำเป็นตัวนำความร้อนที่ดีค่ะ ดังนั้นเมื่อน้ำฝนสัมผัสกับร่างกายโดยตรง ก็จะนำพาความร้อนออกจากร่างกายไปอย่างรวดเร็วเช่นกัน การที่ร่างกายสูญเสียความร้อนอย่างรวดเร็ว จะทำให้ระบบต่างๆในร่างกายต้องทำงานหนักขึ้น เพื่อสร้างความอบอุ่นกลับมา และนั่นคือจุดเริ่มต้นของอาการป่วยค่ะ ระบบภูมิคุ้มกันที่อ่อนแอลง เมื่ออุณหภูมิร่างกายลดต่ำลง สิ่งที่เกิดขึ้นตามมาคือ ระบบภูมิคุ้มกันของเราจะทำงานได้ไม่เต็มที่ค่ะ หนึ่ง การทำงานของระบบภูมิคุ้มกันที่ช้าลง เซลล์เม็ดเลือดขาว และระบบภูมิคุ้มกันอื่น ๆ ในร่างกายของเราจะทำงานได้ดีที่สุดที่อุณหภูมิร่างกายปกติ เมื่ออุณหภูมิของเราลดต่ำลง ความสามารถในการต่อสู้กับเชื้อโรคก็จะลดลงด้วยค่ะ ลองจินตนาการดูนะคะว่า ระบบภูมิคุ้มกันของเราเป็นเหมือนกองทัพทหารที่กำลังต่อสู้กับข้าศึก เชื้อโรค แต่เมื่ออากาศหนาวจัด ทหารของเราก็จะเคลื่อนไหวช้าลง และไม่มีประสิทธิภาพในการรบเหมือนเดิมทำให้ข้าศึกสามารถบุกโจมตีร่างกายเราได้ง่ายขึ้นค่ะ สอง เชื้อโรคที่เข้าสู่ร่างกาย ในชีวิตประจำวันของเรา เราทุกคนต่างมีเชื้อโรคบางชนิด เช่น ไวรัสไข้หวัดใหญ่ หรือเชื้อโรคอื่น ๆ แฝงอยู่ในร่างกายอยู่แล้ว แต่ส่วนใหญ่จะไม่แสดงอาการป่วย เพราะระบบภูมิคุ้มกันของเราแข็งแรงพอที่จะควบคุมพวกมันได้ แต่เมื่อระบบภูมิคุ้มกันของเราอ่อนแอลง เพราะความหนาวจากการตากฝน เชื้อโรคที่เคยสงบนิ่งอยู่ ก็จะฉวยโอกาสนี้ในการเติบโตและขยายพันธุ์อย่างรวดเร็วทำให้เราเริ่มแสดงอาการป่วย เช่น มีไข้ ไอ เจ็บคอ และน้ำมูกไหลค่ะ ข้อควรปฏิบัติเมื่อตากฝน ทีนี้เราก็รู้แล้วใช่ไหมคะว่าทำไมถึงไม่สบายเมื่อตากฝน ดังนั้นสิ่งที่เราควรทำเมื่อตากฝนก็คือ รีบเช็ดตัวและเปลี่ยนเสื้อผ้าให้แห้งโดยเร็วที่สุด เพื่อช่วยให้ร่างกายกลับสู่อุณหภูมิปกติ หาเสื้อผ้าที่อบอุ่นมาสวม เพื่อช่วยให้ร่างกายสร้างความร้อนได้ง่ายขึ้น ดื่มน้ำอุ่นๆ เพื่อช่วยเพิ่มอุณหภูมิร่างกายจากภายใน พักผ่อนให้เพียงพอ เพื่อให้ร่างกายได้ฟื้นตัว และระบบภูมิคุ้มกันกลับมาทำงานได้อย่างเต็มที่ สรุปแล้วนะคะ การตากฝนแล้วไม่สบาย ไม่ได้เกิดจากน้ำฝนที่สกปรกโดยตรง แต่เกิดจากอุณหภูมิร่างกายที่ลดต่ำลงอย่างรวดเร็ว เนื่องจากน้ำฝนที่เย็นกว่า และกระบวนการระเหย ซึ่งส่งผลให้ระบบภูมิคุ้มกันของเราอ่อนแอลง และเปิดโอกาสให้เชื้อโรคที่มีอยู่ในร่างกายอยู่แล้วเจริญเติบโต จนเราแสดงอาการป่วยในที่สุดค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับเรื่องราวในวันนี้ หวังว่าทุกท่านจะหายสงสัยและระมัดระวังตัวเองมากขึ้นในช่วงฤดูฝนนะคะ หากมีคำถามหรือเรื่องราวที่อยากให้ชั่งสงสัย พาไปหาคำตอบอีก ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ฝนต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ